สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถคันนี้เลยค่ะ ใครที่กำลังหารถเชิงธุรกิจนะคะ ลูกค้าไปใช้งานเนาะราคาถูกๆ แนะนำคันนี้เลย SUZUKI CARRY นะคะ เครื่องเขาอยู่ที่1,500นะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็เป็นรถหัวเดียวพร้อมบรรทุกนะคะ มาพร้อมกับล้อกระทะแบบนี้ ตัวนี้เขาก็จะได้เป็นล้อกระทะไปนะคะ อ่ะมาชมภายในกันภายใน
ข้างในก็คือจะเป็นสภาพเดิมๆแบบนี้เลย
ไม่มีรอยเลย ขีดข่วนอะไรไหม
พลาสติกบางจุดยังอยู่เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้เบาะสวยสภาพดีนะ
ใช่ ใหม่มาก
อ่ะวิ่งเท่าไหร่คันนี้โอ้โหไม่น้อยมาก
5,000 ของจริง
5,000 ไม่แท้แน่นอนนะคะคันนี้ยังเป็นวิทยุอยู่นะคะ
ถูกต้อง ติดตั้งวิทยุมานะคะ ลูกค้า ระบบแอร์เป็นแบบมือหมุนนะคะ แล้วก็เกียร์จะใช้งานง่ายนะ วางให้ใช้งานง่ายอยู่ตรงนี้เลย
ส่วนเครื่องยนต์นะคะเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 นะคะลูกค้าเครื่องยนต์จะอยู่ด้านในแบบนี้เลยแต่ก็คือเขาจะมีกันซีลให้นะคะเครื่องยนต์
ใช่ กันร้อน
ไม่มีชนพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะคะแล้วก็ไม่ร้อนนะ
แต้มสีครบ ใช่ไม่ร้อน
ครบเลยรับประกันนะคะทุกอย่างสัญญาระบุชัดเจนนะคะ ลูกค้า คันนี้เขาจะติดคอกแบบนี้มาเลยนะคะเป็นหลังคาแบบนี้เลยนะคะหลังคาสภาพดีสวยนะคะเดิมแบบนี้เลยลูกค้าช่วงล่าง
ชอบสแตนเลสเนาะ
เดิมๆใช่เป็นคอกสแตนเลสไม่มีสนิมเลยนะ ไม่มีสนิมเลยนะคะคันนี้แม็กไลเนอร์ก็คือโอ้โหเดิมๆลูกค้าซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะลูกค้า
กริบมากอะคันนี้
ลูกค้าท่านใดสนใจมาดูรถนะคะมาได้เลยนะคะลูกค้าอยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะทางร้านเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะนี่
แล้วช่วงล่างเขาคือพร้อมบรรทุกมาอยู่แล้วนะคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ
จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะลูกค้าโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดออกรถ0
ใช่
บาทนะคะท่านใดสนใจสามารถติดต่อเบอร์โทรด้านหน้าเพจได้เลยอะมากันถึงราคาคันนี้กันดีกว่าค่ะ
โอ้โห ราคาดีมากเลขไมล์แค่ 5,000 นะคะ ราคาคันนี้นะอยู่ที่ 319,000 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้เลยในเพจรถบ้านสหยานยนต์ หรือโทรเบอร์โทรหน้าเพจได้เลยสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ